สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์วันที่3เดือน3 2568เดือนมีนาจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละก็ตามเคยจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่3เดือน3วันจันทร์มื้อนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลแนวทางของวันที่28จ้ะเดือน2ที่ผ่านมาจ้ะ เด่นจ้ะสำหรับสูตรเด่นให้ไปที่เด่น2กับ6วิ่งรูดจ้ะ การเด่น7 สำหรับผลจะ6ตัวคือ60 24 39จ้า ล่าง6ตัวคือ60สำหรับลาวพัฒนาก็สรุปให้2แบบตามที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆเลยเนาะที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่เนาะจ้ะอันนี้คือสิแตกต่างกันไปบ่ว่ากันเนาะเพราะว่าแอดจอยต้องสรุปให้ทั้ง2แบบเนาะจ้ะเลขล่างลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ สำหรับล่าง6ชุด6ตัวคือ60มาตรงๆเด้อจ้า พี่น้อง FC แต่ใดที่นำไปเป็นแนวทางของล่าง6ตัวนี่ถือว่าปังมาได้แบบตรงๆเนาะแต่ว่าล่าง6ชุด6ตัวนี่คือแอดจอยก็เน้นผ่านไปเนาะเน้น69กับ61เข้ามา60เด่น6วิ่งรูด6มาจ้า สำหรับ2ตัวล่างของเฮาจ้า24 24เข้าตรงๆตัวละพี่น้อง มาตรงๆจ้า24เอากรีดลั่นบ้านอีกแล้วจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาเด่น2รูด2มาจ้า24มาตรงๆเน้นพี่ตัวอีกเนาะแอดจอยก็เน้น25กับ26เข้ามา24 3ตัวบน4 3 9 2ตัวบนคือ3 9บนนี่ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับสูตร3ตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้ะ สูตร3ตัวของเฮาโอ้ อันนี้ให้4 6 9เนาะ อันนี้คือให้4 6 9เข้ามา4 3 9เนาะจ้ะ4มี9มี3กับ6ถือว่า3แต้มเนาะสำหรับสูตร3ตัวโอ้ยเสียดหน้าเสียดหลัง สำหรับลาวพัฒนาของวันที่28ที่ผ่านมาถือว่าปังอีกเนาะ กรีดได้อีกจ้ะกรีดลั่นบ้านได้อีกเนาะแนวทางของเฮาเข้าเต็มๆจ้ะล่าง6ตัวแล้วก็ล่างสุด4ตัวมาได้แบบตรงๆกันเลยทีเดียวถือว่ามาได้แบบติดๆอยู่เนาะวันที่26เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ8994ตรงๆวันที่28ก็ตรงๆตัวละพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาของเฮาช่วงนี้จ้า วันที่3เดือน3มื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้า วันที่3เดือน3ถือว่าเป็นแนวทางวันแรกของเดือนเลยเนาะ วันแรกของเดือนแล้วก็วันแรกของอาทิตย์เลยเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้จะเลขเด่นให้ไปที่เด่น 6 กับ 1วิ่งรูดจ้า โอ้ งวดก่อนนี่6มาหลังชุด6ตัวเนาะ 6 1วิ่งรูดจะซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะถ้ามักถ้าชอบจ้าลาวพัฒนาแอดจอยลงให้2สูตรเม็ดเดียวก็ถือว่าปังเนาะเม็ดเดียวของเฮาก็ถือว่ามาได้แบบตรงๆกันเลยทีเดียวฮะถ้าบ่มัก สูตรเดิมสูตรลัก ก็คือมี แยก เม็ดเดียวให้รับชมเราจะเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะปล่อยแอดจอยลงให้2สูตรจ้า6 7 6 1สำหรับเด่น1วิรุธ1จ้าจับคู่มี15 18จ้า16 6 1ตัวเดียวกันเนาะชุดเด่น สำหรับชุดกันของเฮาจะอย่าลืมเบิ่งชุดกันด้วยเด้อจ้าชุดกันนี่ถือว่าเป็นเลขเด่นของไอ้จอยอีกตัวคือการแต่จับให้แค่3คู่พอเพราะว่าให้เด่นวิ่งรูด2ตัวเนาะชุด เด่นของเฮานะจ๊ะ สูตรเดิมของเฮาเนาะ กัน0 0 2 0 3 0 4จ้า3ตัวบน เลขเด่น160 413 648จากคู่สุดท้ายเห็นสัตว์อยู่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนจะ3ตัวบน160 268กันจ้า03 14 18 69 60จ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่3เดือน3แนวทางของแอดจอยมือนี่คือตามนี้เลยจะฝากนำไป พิจารณาเปรียบเทียบกันอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแนวทางมีเขามีรุดเนาะจ้ะ ถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากพี่น้อง FC รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยราคาเนาะบัวสิเป็นหัวคลิปถ่ายคลิปเนาะจ้ากำลังใจเล็กๆน้อยๆฝากด้วยราคาจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางตัวต่อไปเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า